แฟนเขาก็ยืนด้วยกันทุกทีเลย ไหน อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีสุดหล่อสุดสวย โอ้โอ้โอ้ มาใส่แล้วหนึ่งรีบวิ่งเลย <laughs> สวัสดีคนสวยลาวันนะคะคาบใบไม้มาหนึ่งใบเพื่อ <laughs> โอ้ พี่จันนะคะ และพังลาวัน ตอนนี้เราอยู่กันกับช้าง รุ่น รุ่นเอ่อ heavyweight เป็นวัยที่กำลังทำงานนะคะ ด้วยพละกำลังที่เต็มที่เต็มตัวนะคะ เป็นวัยโตเต็มวัยนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของการเดินออกกำลังกาย เป็นช้างกลุ่มนั่งชมธรรมชาติ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เป็นเช้าที่ ค่อนข้างขมุกขมัวนะคะ ช่วงนี้บ้านของช้างก็จะอึมครึมนะคะ มันก็จะมี สวัสดีค่ะ อยู่กับเฟิร์นนะคะ
เอออยู่อยู่อยู่
ยูยูยู
รอบสองรอบเดียวรอบเดียวรอบเดียว อยู่ว่าหยุดฮัลโหล
อ๋อ โอเค หลังจากที่มือเราลั่นไปกดอะไรไม่รู้นะ แล้วมันก็ ภาพหายไป แต่ไม่รู้ว่าที่ on air ไปนี้ภาพหายไปด้วยหรือเปล่า ตอนนี้ เอ่อ มีการ มีการให้เดินใหม่นะคะ ถอยหลังค่ะ ที่เดินผ่านไปแล้วนะคะ คือพระธิดาจทานันท์แล้วก็สีดอสามพรานนะคะ ตอนแรกน่าจะให้เดินวนก่อน แล้วค่อย กลับมาที่สันเขื่อนเพื่อยืดเส้นยืดสาย พี่ๆทั้งหลายยืดเส้นยืดสาย นี่ แฟนเขาก็ยืนด้วยกันทุกทีเลย นี่คือเต็มเฟรมเลยนะคะ เชือกแรกนะคะสีดอสามพลานเชือกที่สองจุธานันเชือกที่สาม คัมมีนะคะเชือกที่สี่ อ่ามีบุญใช่ไหมคะ
สี่คำนี้
อ่า
ที่สามคำนี้
อ่าแอดนี่มีบุญมีเฮ้ยมีบุญสิ เนาะมีบุญอ่าหรือพลายแอดนั่นแหละ และเชือก ที่ห้าคือแม่สิงขอนนะคะ แล้วแม่ขอดแล้วก็พังลาวันสาวสน ดูท่านั่งสิโอ้เอ็นดู ดูท่านอนของเขาก่อน ไปไหน
วน
หมายถึงกล้องหนูเนี่ยไปไหน นะคะเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นการฝึกวินัย ในทุกๆเช้านะคะเป็นความ
ความเรียบร้อย
เคยชินเขาจะได้ไม่แตกแถวนะคะไม่ ไม่ทำผิดกฎนี่ ก็เหมือนนักเรียนไปโรงเรียนก็ต้องเข้าแถว ทบทวนวินัยกันทุกๆวัน ลาวาน อ้วนขึ้นนะเราอ่ะ <laughs> จะจะทำยังไง
แล้ว จ้างเก็บร้อยก็ เข้าขวัญกัน ก็ สี่ที่สามอ่ะ บอกเข้าได้ก่อนฮะบอกเข้าได้ก่อน
<laughs>
โอ้แล้วแต่เจ้าล่ะอยู่ที่เจ้าอ่ะถ้าเจ้าผมได้หรอผมได้ล่ะ เออ
ปกติจะมีการเดินสองรอบนะคะแต่วันนี้มีภารกิจนิดหน่อยช้างก็เลยเดินแค่รอบเดียว พี่แอด แอดแอดใครเปิดประตู คู่หูพี่แอดนะคะพลายพง ตกมันอยู่นะคะยังไม่ออกมา
ขาดไปพูดน้ำดื้อ
โอเควันนี้เสร็จสิ้นภารกิจการออกกำลังกาย เร็วนิดหน่อยนะคะวันนี้เพราะว่า มีสามสาวติดภารกิจ วันนี้มี สอบควานช้างสัญญาจ้างนะคะ ไปลุ้นว่าใคร จะเป็นผู้เข้ารอบ ติดปัญหาการซูมเข้าซูมออก ล่องใต้ เวลาเขาไป ที่โรงเรียนควานเขาจะใช้คำว่า ล่องใต้นะคะ ชวนน้องล่องใต้ ลาวัน คิดถึงจังเลย เออ เสียงอาจจะดู <laughs> รวดร้าวนิดนึงจริงจริงๆเป็นเสียงของการทักทายนะคะเนี่ยเพื่อนรักป้าตุ้ย เพื่อนป้าตุ้ยดีกรีไม่แพ้กันเลย ดังมาก เฮ้ยหมอนเขี้ยวจริงๆเลยนะหมอนเขี้ยวนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เวลาลาวันเขาขออาหารนะเขาจะทำเสียงแบบนี้นะคะเขาจะมีอยู่สองแบบนี่ มีระบบพ่นลมยังไง ขอบคุณค่าก่อน เออ และระบบทำเสียง <laughs> ซึ่งมันก็จะดู ปวดใจเหลือเกินได้ยินเสียงนี้ แต่อยากให้ทุกคน ได้ทำความรู้จักกับลาวันนะคะเขาเป็นช้างที่น่ารักมากๆเป็นเพื่อนรักป้าตุ้ย นิสัยเขาจะเหมือนกันเลยแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันในลักษณะการแสดงออกแต่ว่ามีความทะเลนขี้เล่นแล้วก็เป็นมิตรกับคนนะคะ มากๆเหมือนกับพังประจวบหรือว่าป้าตุ้ยของเรานั่นเอง